อ๋อคือ
ได้ที่หนึ่งอะฮะได้ที่หนึ่งเกรดหนึ่ง
เดี๋ยวแกก็ไม่ได้ต่างจากฉันไหมวะ
เกรดหนึ่งเนี่ยครับ
เอออย่างน้อยก็ไม่ตก
เออ
ไม่ตกโหใครจะโง่ตกล่ะ
ไม่ตก
มีเหรอมี
นี่ครับอันนี้สูง
เออมีเหรอโอ้แย่เลย
แต่อันนี้อยู่ที่ความคิดเอาอันนี้เพราะว่าไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ว่าเราไม่ชอบเราไม่ชอบ
อยากเหม็นเหงื่อ
ไม่แล้วคือมันมาเปลี่ยนตอนไหน
เหงื่อ คือถ้าเกิดเป็นว่ายน้ำอะโอเค
ครับ
เพราะว่ามันมันอยู่กับน้ำมันไม่มียงมีเหงื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าพอถ้าเกิดว่าต้องต้องไปวิ่งอยู่กลางแดดแดดแดดสนามอย่างเงี้ยเราไม่เอาเพราะว่าเรา
ครับผม เขาบอกเขาบอกว่า
เราจะเป็นคนขี้ร้อนเราไม่ชอบเหงื่อ
ชีวิตเปลี่ยนพอสมควรเพราะว่าเคยเป็นคนที่ตัวเตี้ยมาก่อน
ใช่
แล้วก็เลยแบบพลิกมากลายเป็นคนที่ออกกำลังกาย
เคยเตี้ย ใช่ครับ
ตัวเตี้ยร่างอ้วน
เฮ้ยกระทบ
ตอนนั้นเตี้ยเตี้ย
ท้วมน่าเกลียดคน
เราก็เคย
ขนาดไหน
ไม่ครบ
เราก็เคย
ร้อยสี่สิบห้าหนักเจ็ดสิบกว่า
ใช่ เฮ้ยนะ
ร้อยสี่สิบห้าหนักเจ็ดสิบห้า
โอ้นี่คุยกับตอม่อได้เลย
เตี้ย
เตี้ยมากแล้วอ้วนมาก
เคยเคยได้ยินเพื่อนสมัยเด็กๆมันเรียกมันโคตรเตี้ยเลยอะ
เตี้ย
แล้วไงอ่ะตัวเตี้ยเท่านี้แล้ว
คือเตี้ยเราอยู่หน้าแถวอะแล้วพอสักพักหนึ่งแล้วก็แบบเราเราเหมือนพอเราเราได้ได้เรียนได้เรียนแล้วก็แบบว่ายน้ำไปเรื่อยๆหรือว่าออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้
ทำไมถึงสูงได้ อ๋อที่ออฟบอกว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วย
ใช่ใช่นักกีฬาว่ายน้ำด้วยมันก็เลย
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
เออเหมือนฉันเลย
ทำให้เรา เราเราเริ่มชอบ
ฉันเตี้ยเท่าเดิมนะ
ในการที่จะแบบ เล่นกีฬามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นักกีฬาว่ายน้ำเตี้ยเท่าเดิม
ฝากน้องๆเรื่องของการ
บ้าน
เออเออ
ดูแลเพราะว่าทุกวันนี้
จดจดจดบอกเราหน่อยดิ
เออ
เออ
จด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 
ทำไงจดจด
อันนี้
จด
นี่อยากรู้เลย
อันนี้น้อง น้องนิวน้องจิ๋วน้องแพรวไม่ใช่
ไม่ทันแล้วล่ะ
นี่ก็อยากรู้
กันทันแล้ว
เอามองจากตัวเองครับว่าเราเห็นผลนะเราทำแล้วเราเห็นผลก็คือคือเราเราทานเราเป็นคนชอบกินนมอยู่แล้วแล้วก็
ครับ ครับผม
เราเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกมีความสุขกับ
ก็อีบอมเม็ดอะร้อยเจ็ดมันชอบแย่งนมฉัน
อืม
กับผลที่มันได้รับมันก็เลยทำให้เรามีแบบมีแรงในการที่จะแบบไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอยากสูงอยากดูดีนะครับก็ใช้วิธีของพี่ออฟได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าน้องๆที่อยู่ทางบ้านมาดูดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยวัยรุ่นเขาอยากจะตัวสูงกันอยากจะดูดีกันเนี่ยเขามีวิธีการทำอย่างไรนะครับอ่ะลองไปดูกันครับ
เอาละครับสำหรับน้องๆในวัยเรียนคนไหนที่อยากหลีกหนีชีวิตใต้วงแขนจำทนดมกลิ่นเต่าของชาวบ้านเวลาที่ต้องโหนรถเมล์ไปโรงเรียนหรืออยากจะเดินเชิดหน้าชูตาไร้คำครหาว่าเตี้ยตะแมะแคะเสมอบ้างอย่างนี้ฟังให้ดีวันนี้เรามีเคล็ดลับที่จะเพิ่มความสูงมาฝากกันละครับ เริ่มจากข้อแรกอย่ามัวแต่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันต้องหันมาออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวที่ใช้เวลาติดต่อกันอย่างน้อยสามสิบนาทีอย่างเช่นว่ายน้ำบาสเกตบอลเทนนิสและอื่นๆที่มีการกระโดดนั่นก็เพื่อให้ร่างกายของเราได้มีการยืดตัวนั่นเองข้อสองกินอาหารให้ครบสามมื้อและให้ได้สารอาหารครบห้าหมู่พร้อมลงทุนซื้อนมมาดื่มเสริมในช่วงวัยเจริญเติบโตแบบนี้วันละสองแก้วเพราะนมวัวไม่เพียงอุดมไปด้วยแคลเซียมและสารอาหารต่างๆเท่านั้นแต่ยังมีสารอาหารบางอย่างที่ทำให้สูงขึ้นหรือทำให้ร่างกายใหญ่ขึ้นนั่นเองข้อสามเลิกได้แล้วกับการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือโทรจีบหญิงกันจนทำให้นอนดึกและต้องนอนให้เพียงพออย่างน้อยวันละแปดชั่วโมงนั่นก็เพราะฮอร์โมนความสูงของเราจะหลั่งออกมาในช่วงเวลาที่เราพักผ่อนนั่นเองและข้อสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลที่ได้ทำมาจะไม่เกิดผลถ้าเราดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่เพราะสิ่งเหล่านี้จะไปหยุดยั้งการเจริญเติบโตของร่างกายทำให้มีโอกาสสูงได้น้อยลงนั่นเองสุดท้ายนี้ถ้าใครทำแล้วเห็นผลช่วยกันบอกต่อกับคนที่รู้จักอีกเจ็ดคน จะถือว่าได้กุศลเป็นอย่างยิ่งล่ะครับ สาธุ คาบหน้ามาพบกับบทลงโทษที่คุณบิ๊กจะต้องเกิดอาการแบบนี้
โอ้โห
แต่เดี๋ยวขอแวะเข้าห้องพยาบาลก่อนนะครับ
ช่วงห้องพยาบาล สนับสนุนโดยเจลล้างหน้าแพน anti-comedo สูตร oil control
ครับห้องพยาบาลวันนี้นะครับพี่หมอมีนัดกับน้องๆที่โรงเรียนบางกะปิครับน้องๆคนไหนมีปัญหาเรื่องผิวเรื่องสิวนะครับมาเจอกันได้เลยครับ
สวัสดีครับพี่โอ๊ค
สวัสดีครับน้องไฮวันนี้มีปัญหาอะไรพี่หมอช่วยเหรอครับ
คือเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ครับพี่โอ๊ค เมื่อก่อนผมเป็นคนชอบบีบสิวครับ จุดด่างดำก็เลยมีเต็มไปหมด พยายามจะหาวิธีให้จุดด่างดำพวกนี้หายไปเร็วๆ เพื่อนก็ช่วยแนะนำสารพัดวิธี แต่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นเลยครับ มีวิธีไหนที่จะช่วยลดจุดด่างดำบ้างไหมครับพี่โอ๊ค
ถือว่าเป็นปัญหายอดฮิตของน้องๆวัยรุ่นเลยก็ว่าได้เลยนะครับก็ไม่ยากเลยครับเพียงแค่อันดับแรกเลยนะครับตอนที่เป็นสิวอักเสบอย่าไปบีบอย่าไปแกะครับเพราะยิ่งบีบยิ่งแกะจุดด่างดำก็จะเข้มขึ้นแล้วก็หายยากขึ้นที่สองนะครับก็คือเวลาออกกลางแจ้งไปเล่นกีฬาก็ทากันแดดด้วยปัจจุบันนี้นะครับมีพวก whitening ครับที่มีความปลอดภัยสูงแล้วก็ได้ผลด้วยก็ทาบ่อยๆทำให้จุดด่างดำจางลงได้แต่ต้องเตือนอยู่วิธีหนึ่งนะครับน้องๆเดี๋ยวนี้หลายๆคนนะครับจะชอบไปใช้กรดหรือว่าใช้น้ำมะนาวเนี่ยมาแต้มสิวเองนะการทำแบบนี้เนี่ยอาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการระคายเคืองแล้วก็อาการแพ้ได้ทางที่ดีนะครับรักษาผิวอย่าให้เกิดสิวล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าที่มีความอ่อนโยนวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะครับ
ขอบคุณมากครับพี่โอ๊ค
ไม่เป็นไรครับน้องไฮด้วยความยินดีครับ ครับน้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะครับใครที่มีปัญหาข้อสงสัยกับเรื่องผิวเรื่องสิวแบบนี้นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวเลยครับทิ้งคำถามไว้ได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สคูลบัส เอฟ บี ครับ
Feel It Feel Idea by Post It สนับสนุนโดยจัดชีวิตให้ง่ายขึ้นกว่าทุกวันด้วยผลิตภัณฑ์ Post It
รถโรงเรียนและเกมสนุกๆจาก Post-it มาแล้วครับมาดูกันครับว่าน้องๆจะได้เล่นเกมอะไรและใครครับจะได้รางวัลที่เป็นตัวช่วยในเรื่องเรียนมีเกมมาเล่นช่วงพักเบรกแบบนี้เนี่ยน้องๆต้องไปเรียกเพื่อนมาเยอะๆนั่นแหละครับมาเลยมาเลยมาเล่นมาลุ้นด้วยกันเลยเกมจับผิดภาพใครชนะครับมีสิทธิ์ลุ้นชิงเอา Post-it ไปใช้กันทั้งเทอมเลยใครพร้อมแล้วออกมาเล่นกันเลยครับ กติกาของเกมนี้ครับคือน้องๆนั้นต้องหาจุดแตกต่างของภาพใครทำได้ไวกว่ากันก็ชนะไปเลยส่วนทีมที่แพ้นั้นต้องโดนทำโทษเริ่มการแข่งขันเลยครับ เอาละครับเกมแบบนี้เนี่ยมันต้องใครตาไวใครมือไวถึงจะได้เปรียบอ่ะไปให้ครบทุกจุดถึงจะเป็นผู้ชนะนะครับน้องๆอ่ะอย่างงงอย่างงงสิน้องช่วยกันดูช่วยกันดู ฝั่งนี้เหลือสองจุดแล้วแล้วตามมาติดๆแล้วเออ เออ และทีมที่ชนะครับก็ได้แก่ทีมเฟียวเรนเจอร์ครับส่วนทีมที่แพ้นั้นโดนทำโทษ ส่วนทีมที่ชนะนะครับก็ไปหยิบ Post-it เอาไปใช้กันทั้งเทอมเลย ได้ Post-it ไปเยอะขนาดนี้ร่วมสนุกกับงานนี้ได้แน่นอนครับเพราะตอนนี้ครับมีกิจกรรมท้าให้โพสต์โพสต์ให้โดนกับ Post-it ที่ให้น้องๆครับได้ร่วมประกวดเขียนคำพูดเด็ดๆโดนๆบน Post-it ประกอบภาพถ่ายจะซึ่งจะฮาจะวลีเด็ดก็ส่งได้ครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สาม เอ็ม ไทยแลนด์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับโพสต์ของใครได้รับการโหวตมากที่สุดก็เตรียมรอรับรางวัลกันไปเลย
มาแล้วครับ โอ้โห
เราบอกแล้วว่าให้ลอกเราก็ไม่เชื่อ
บอกบอกตามตรงเลยนานแล้วเหมือนกันที่รถโรงเรียน First Class ของเรานะครับไม่ได้มีคนที่ถูกลงโทษแบบจัดจะคนเดียวแบบนี้เนี่ยมานานแล้วนะฮะ
ผมต้องยอมรับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขาคือสุภาพบุรุษไงจริงๆเขาจะตอบไม่ถูกก็ได้แต่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำ
เพราะอะไรฮะ สุภาพบุรุษ ครับ ครับผม
ถูกลงโทษแทนทุกคนดีกว่าคือแกล้งตอบผิด
ครับ ครับ
นี่แหละฮะเด็กสูงหลังเขาเป็นอย่างนี้
เออไม่ไม่พูดไม่อายขนาดนี้นะ
ครับผม เอาเหรออ่ะไม่งั้นสุดท้าย
อ้าวบทลงโทษของเราก็คือการดีดหนังสติ๊กนั่นเอง
แม่แม่แม่ถึงกับหน้าเจือนกันเลยทีเดียวล่ะครับก็คุณบิ๊กเล่นรับไปเต็มๆคนเดียวแบบนี้ <laughs> เริ่มกันที่หัวหน้าห้องอย่างคุณลีโอพุทธกันก่อนเลยครับ
โดนกันคนแรกเลยจากหัวหน้าชั้น โอ้โห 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 โอ้
ไม่เจ็บ
โอ้
ไม่เจ็บ
โอ้โห
ไม่รู้สึก ธรรมดา
เห็นแล้วแบบว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆแดงไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับผม มามาเป็นเส้นแล้วฮะมาเป็นเส้นนะฮะ
สับขาหล่อนะ
นี่คุณลีโอพุทธครับโอ้ยคุณจะดีดให้มือขาดเลยหรือไงครับเนี่ยมาถึงตาสองสาวดูโอของเราบ้างดีกว่ามาเป็นคู่ก็ต้องดีดเป็นคู่นี่แหละครับ
สามัคคีมากเลยโอเค
รู้จักวิธีการพูดแล้วเนี่ย
อ่ะรอรอฟังสัญญาณนะรอฟังสัญญาณนะ ระวังลั่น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  โอ้โห
บาย
ครับผม
บอกตรงนะจะไม่มีปัญหาคู่นี้จริงๆอ่ะ
ครับผม
และแน่นอน
ถามบอกเอาจริงเจ็บ
ครับ
เป็นคู่อีกได้ไหมเป็นคู่อีกได้ไหม
ครับผม
ไอ้ไอ้เมื่อกี้ดูแลไม่เท่าไหร่แต่มันโดนตรงรอยเดิมเนี่ย
ครับผม ครับ
เออเฮ้ยซ้ำแผลเก่ากันเลยทีเดียว แต่มาดูในเป๊กของเราบ้างครับ
โอ้โหพี่เป๊กของเรานี่เขาดู
ไอตัวนี้ตัวไอตัวแสบไอตัวแสบชอบแกล้ง
ต้องบอกว่าต้องบอกว่า
บิ๊กก็ได้แต่บอกว่าทีใครทีมัน
คุณคุณบิ๊ก
เรียกว่าแต่ละคนก็ใส่กันไม่ยั้งแหละครับแต่พอมาถึงคิวในออฟกับนายป๊อป <laughs> รู้สึกหน้าคุณบิ๊กจะดูวันๆนะครับเนี่ย
หนึ่ง สอง
เริ่มวาง
ตกใจหมดเลย
โอ้โหเอาปรบมือให้กับคุณบิ๊กหน่อยครับ เรียบร้อย เอาละครับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องถามตัวแทนหน้าชั้นเรียนหน่อยละกันทั้งคุณออฟแล้วก็คุณป๊อปนะครับอยากจะมอบให้กับโรงเรียนไหนครับ
ของออฟก็มีครับ
อ๋อมีครับโรงเรียนบ้านคุณแม่ตื่นนอน
ครับผมบ้าน
บ้านคุณแม่ตื่นนอน
ดูไม่ลำบากนะครับเนี่ย
ครับผมนะฮะมอบให้เลยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ โอเคเลย
นี่ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับมอบให้โรงเรียนที่ขาดแคลนเรียบร้อยกับบ้านคุณแม่ตื่นน้อยนะก็ถือลำบากและขาดแคลนมาก
สำหรับนักเรียนในคลาสนี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวจะกลับมาแล้วก็พบกับความแสบของพวกเขาอย่างแน่นอนแต่เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของใครเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าถึงคิวสองสาวดูโอ นิวจิ๋วกับวีรกรรมวัยเรียนแบบนี้
ใครครับที่รับจ้างเขียนจดหมายรักในโรงเรียน
เฮ้ย
เป๊กอย่าอินอย่าอิน
อันนี้จะเป็นครั้งแรก หกสิบ ล้านครัวเรือนจะได้เห็นกัน
ล็อกไว้ล็อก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 
ล็อกล็อก เอาเลย
เอาเลยอ่านเลยอ่านอ่าน
ขอบคุณที่เป็นแสงสว่างนำทางชีวิตเช่นกันมากกว่า love เป๊กเปรมนัส ยังไงอะยังไงอะ ร้อนมากเลยเนี่ยโอ้ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ